ที่สุดของความยิ่งใหญ่มโหฬารกว่าทุกปี งานเจ้าพ่อแก้วบางมูลนากเริ่มงาน สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รวม หก วัน หก คืน ณ สนามเทศบาลหน้าโรงเรียนอนุบาลบางมูลนากราชอุทิศ สิบหก ธันวาคม พบกับเอิร์นเดอะสตาร์
สืบละคนใครๆต่อใครก็มากมายเหนื่อยแค่ไหนยากเย็นเท่าไรก็ไม่กลัวแต่มาวันนี้เจอเรื่อง
ปะทะลิเกดังคณะไพศาลเพียงศิลป์
ถึงจะข้ามหิมาลัยลุยทะเล
วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ชมขบวนแห่เจ้าพ่อแก้ว ตระการตารอบตลาด ชมขบวนแห่มังกรสิงโต เองก่อ ล่อโกการแสดงของนักเรียนพร้อมสาวงาม เด็กน้อยน่ารัก หาบกระเช้า องค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม และชุดเจ็ดนางฟ้า แห่สองรอบ คือภาคเช้าและภาคบ่ายกลางคืนมีมหรสพงิ้วแต้จิ๋วพบกับนักร้องใบเตยอาสยาม
แน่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  ห่างห่างหน่อยพี่เดี๋ยวดีไม่ดีหนูโดนพี่กอดทำไงอะ
ประทะงิ้วแต้จิ๋วและลิเกดังคณะเพชรรวมใจ สิบแปด ธันวาคม พบกับเจเน็ตเขียว
ห่วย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 อย่างนี้ต้องฟังฟังฟังมีพวกขี้เมาต้องเอาไปฟัง ฟังฟังฟังอย่าให้มัน
ปะทะงิ้วแต้จิ๋วลิเกดังคณะธีรพรทองทา สิบเก้า ธันวาคม พบกับหลิวอาจริยา
เดี๋ยวเถอะทำเป็นเนียนประเดี๋ยวเถอะไม่อยากจะเจอเจ้าแมงมุมสิทธา เพลอไม่ได้เป็นเกาะซ้ายเกาะขวา
ปะทะงิ้วแต้จิ๋วและลิเกดังคณะยอดรักพันราย ยี่สิบ ธันวาคม พบกับไผ่พงศธร
โอ้โอเนียงเอ้ย อ้ายเพิ่งเคยได้พาใจเหงาผ่านมา มาเมืองสุรินทร์
ปะทะงิ้วแต้จิ๋วลิเกดังคณะเจียวเจียวจ้าว
เถิดเงือง ชาวไทย และรวม
และ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พบกับโปงลางสะอ่อน
เธอเชิญชวนเย้ายวนส่งสายตา เธอยิ้มมาพาใจวิวหวั่นไหว
ปะทะงิ้วแต้จิ๋วลิเกดังคณะเพชรวิทูลรุ่งนเรศ ในเวลากลางคืนขอเชิญร่วมประมูลสิ่งของจากเจ้าพ่อแก้วเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเองและครอบครัวและร่วมสักการะเจ้าพ่อแก้วณศาลเจ้าพ่อแก้วชั่วคราวบริหารงานโดยทีมงานคณะกรรมการจัดงานเจ้าพ่อแก้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อย่าลืมงานเจ้าพ่อแก้วบางบุญนาค สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ สนามเทศบาลหน้าโรงเรียนอนุบาลบางมูลนากราชอุทิศพลาดไม่ได้
If you're alone and you need a friend, someone to make you forget your problems, just come along, baby, take my hand. I'll be your lover tonight. This is what I wanna do.